สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกถึงสถานการณ์ในเมียนมากันนะคะ จากข้อมูลล่าสุดเลยช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2025 นี้เอง มีรายงานข่าวหลายชิ้นเลยค่ะ ที่ออกมาช่วงวันที่ 13-14 สิงหาคม ชี้ไปในทางเดียวกันว่า ความขัดแย้งในหลายพื้นที่นั้นดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนจะดุเดือดขึ้นในหลายจุดพร้อมๆ กันในช่วงนี้ วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจกันว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะการสู้รบที่ดูจะเข้มข้นขึ้น แล้วก็ผลกระทบต่างๆ ที่ตามมาด้วยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องการสู้รบที่หลายท่านอยากทราบก่อนเลยนะคะ อย่างที่เขตมะเว โดยเฉพาะที่เมืองป๊อต มีรายงานว่ามีการโจมตีทั้งทางอากาศ แล้วก็มีการยิงปืนใหญ่ด้วย ซึ่งมันต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ ผลก็คือมีพลเรือนเสียชีวิตไปอย่างน้อย 6 คน แล้วก็บาดเจ็บอีกหลายสิบคน ที่น่าสลดใจคือเป้าหมายการโจมตีนั้นมีทั้งวัด บ้านเรือนประชาชน หรือแม้กระทั่งที่พักพิงชั่วคราวของคนที่หนีภัยมา สิ่งที่น่าสนใจ หรืออาจจะเรียกว่าน่ากังวลก็ได้นะคะ จากรายงานหลาย ๆ ชิ้น ไม่ใช่แค่ที่แม็กเวที่เดียว แต่รวมถึงที่อื่นด้วยคือรูปแบบการโจมตีที่เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน หรือบ้านคน ซึ่งอันนี้มันอาจจะบ่งชี้ถึงยุทธศาสตร์บางอย่าง คือนอกเหนือจากการปะทะกันทางทหารโดยตรงแล้ว ก็อาจจะเป็นการพยายามทำลายขวัญกำลังใจของประชาชน หรือว่าตัดช่องทางการสนับสนุนที่ฝ่ายต่อต้านอาจจะได้รับจากชาวบ้านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังเห็นการใช้กำลังแบบผสมผสานด้วยนะคะ คือมีทั้งเครื่องบินปืนใหญ่ แล้วก็ทหารราบภาคพื้นดินทำงานร่วมกันอย่างชัดเจนเลย ภาพนี้ก็คล้ายๆกับที่อื่นเหมือนกัน อย่างที่เขตมันดาเล สถานการณ์ก็หนักหน่วงมาก มีรายงานทั้งการวางเพลิง โจมตีทางอากาศ แล้วก็ยิงปืนใหญ่โดยกองทัพพม่า แล้วก็กองกำลังสนับสนุนที่เรียกว่า ประยุซอที หรือทหารบ้านค่ะ การโจมตีเหล่านี้ทำให้มีคนเสียชีวิตไปถึง 13 ราย แล้วก็ประชาชนอีกกว่า 20,000 คน ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น เยอะมากเลยนะคะ ขยับไปทางเหนือหน่อยที่รัฐชิน เมืองพะเมาะ กองทัพพม่าก็ใช้ทั้งเครื่องบิน ปืนใหญ่แล้วก็ราบเรียเลยค่ะ กดดันหนักมากจนมีรายงานว่ากองกำลัง KIA หรือสหภาพเอกราชกชิน ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ใกล้ๆ ชายแดนจีนไปเลย การใช้กองกำลังสนับสนุนอย่างประยุทธ์ซอทีก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ มันเหมือนกันดึงเอาคนในท้องถิ่นเข้ามาในความขัดแย้งโดยตรงเลย ซึ่งมันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างคนที่เป็นผู้สู้รบ กับคนที่เป็นพลเรือนธรรมดามันยิ่งดูยากขึ้นไปอีก แล้วก็จะเห็นว่าการสู้รบมันไม่ได้เกิดแค่จุดเดียว แต่ว่ามันปะทุขึ้นมาพร้อมๆกันในหลายภูมิภาค ตั้งแต่ตอนกลางของประเทศ ไปจนถึงชายแดนที่ติดกับจีนเลย สะท้อนว่าความขัดแย้งมันแผ่ขยายแล้วก็ซับซ้อนจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายต่อต้านเขาก็มีการตอบโต้เหมือนกันนะคะ อย่างที่เขตสกายเมืองเชียงอูมีรายงานว่ากองกำลังต่อต้านเขาใช้โดรนติดระเบิดไปโจมตีกลุ่มประยุทธ์ซอที ตอนนั้นกลุ่มปายุซอทีกำลังเหมือนกับเรียกเก็บเงินจากชาวบ้านอยู่ ก็เลยโดนโจมตี ทำให้สมาชิกกลุ่มบาดเจ็บไป 5 คน รายงานระบุว่าใช้ระเบิดขนาด 4 กิโลกับ 1 กิโลด้วยค่ะ การใช้โดรนของฝ่ายต่อต้านนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเขาพยายามปรับตัว แล้วก็นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในสนามรบเหมือนกัน ถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับกองทัพแล้วทรัพยากรอาจจะจำกัดกว่าเยอะก็ตาม แล้วก็มีการปะทะรุนแรงอีกที่หนึ่งคือที่เมืองตะโละในเขตมันดาเลเหมือนกัน ฝ่ายต่อต้านบกโจมตีฐานทหารเลย เกิดการยิงสู้กันหนักถึง 8 ชั่วโมง มีรายงานว่าทหารพม่าเสียชีวิตไป 8 นาย ฝ่ายกองทัพพม่าก็ตอบโต้กลับหนักเลยค่ะ ทั้งใช้อาวุธหนัก เฮลิคอปเตอร์ มิสไซล์ทอมาฮอค 35 แล้วก็มีการวางเพลิงเผาบ้านเรือนประชาชนด้วย การปะทะที่ตะโละก็ตอกย้ำเลยว่า การสู้รบภาคพื้นดินนั้นยังดุเดือดมากจริง ๆ ทีนี้ความรุนแรงทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ มันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบนะคะ ผลกระทบมันกว้างกว่านั้นเยอะเลยค่ะ อย่างทางภาคใต้ของเมียนมา มีรายงานว่ากองกำลังต่อต้านที่นำโดย KNU หรือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกำลังขยายพื้นที่ปฏิบัติการเข้าไปใกล้ในแนวท่อส่งก๊าซยังประเทศไทยด้วย เรื่องนี้น่ากังวลไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะกระทบกับความมั่นคงด้านพลังงานของภูมิภาคได้เลย ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าความไม่มั่นคงในเมียนมานั้นไม่ใช่แค่เรื่องภายในประเทศเขาอย่างเดียวแล้ว แต่ส่งผลกระทบข้ามพรมแดนมาเลย ทั้งในมิติความมั่นคงอย่างเรื่องท่อส่งก๊าซ แล้วก็อาจจะรวมถึงมิติเศรษฐกิจที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ด้วย แล้วก็มีอีกเรื่องที่สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆเลยก็คือ วิกฤตด้านมนุษยธรรมโดยเฉพาะในรัฐยะไข่ ล่าสุด โครงการอาหารโลกหรือว่า WFP ที่เป็นหน่วยงานของ UN ได้ออกมารายงานว่า ภาวะความอดอยากนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเลย หลังจากที่ความช่วยเหลือต่างๆ ถูกตัดไป โดยเฉพาะจากสหรัฐ บวกกับการปิดล้อมพื้นที่จากการสู้รบด้วยทำให้ครอบครัวในตอนกลางของรัฐยะไข่กว่า 57%เลยนะคะ ที่ขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เกินครึ่งเลย แล้วเขาคาดว่าทางตอนเหนือของรัฐยะไข่สถานการณ์น่าจะเลวร้ายกว่านี้อีก
มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตจริง ๆ นะคะ คือความขัดแย้งก็ทำให้คนต้องหนีตาย สูญเสียบ้าน สูญเสียอาชีพไปแล้ว แต่ยังมาถูกซ้ำเติมด้วยการขาดแคลนอาหารอีก เพราะความช่วยเหลือเข้าไม่ถึง เป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นประชาชนอย่างแสนสาหัสเลยค่ะ ฟังแล้วหดหู่มากเลยนะคะ นอกจากสนามรบจริง ๆ แล้วนะคะ มันยังมีสงครามอีกด้านหนึ่งที่ก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลย คือสงครามข้อมูลข่าวสาร มีเอกสารที่ว่ากันว่ารั่วไหลออกมา เผยว่ากองทัพพม่าใช้ช่องทางแสดงความคิดเห็นใน Facebook เป็นเครื่องมือในการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ มีรายงานว่ามีหน่วยงานระดับกรม แล้วก็ระดับรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย นี่ก็คือการต่อสู้ในมิติของการควบคุมข้อมูล และก็การสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าของทางระบอบมหาทหาร ที่ทำควบคู่กันไป กับการใช้กำลังทางทหาร เพื่อที่จะควบคุมความคิดความเข้าใจของผู้คนทั้งในประเทศ แล้วก็อาจจะรวมถึงนอกประเทศด้วย สุดท้ายนะคะยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้เลยก็คือ มีรายงานปัญหาการรีดไถเงินอย่างหนัก ตามด่านตรวจบนถนนสายเก่าย่างกุ้งมันดาเลย์ เรื่องด่านนี้ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆ มีรายงานว่าคนขับรถบรรทุกบางราย ต้องจ่ายเงินสูงถึง 450,000 จาร์ดต่อเที่ยวเลย จนทำให้ธุรกิจขนส่งสินค้าหลายเจ้า ต้องหยุดวิ่งไปเลยเพราะว่ามันไม่คุ้มทุนแล้ว ผลตรงนี้มันก็จะต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่เลยนะคะ คือคนขับรถก็ขาดรายได้ไป ธุรกิจขนส่งก็หยุดชะงัก แล้วมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อไปถึงราคาสินค้าที่อาจจะสูงขึ้น หรือเกิดการขาดแคลนสินค้าสำหรับผู้บริโภคในเมืองต่างๆ ได้ในที่สุด นี่ก็เป็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่เกิดจากความขัดแย้ง สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ในเมียนมาณตอนนี้ ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ทั้งรุนแรง แล้วก็แผ่ขยายไปหลายพื้นที่ มีผลกระทบด้านมนุษยธรรมที่แสนสาหัส ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ก็รุมเร้าเข้ามาอีก แล้วยังมีการต่อสู้ในสมรภูมิข้อมูลข่าวสารที่เข้มข้นอีกด้วย มันทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะคะว่า ปัจจัยที่ซับซ้อนมากๆเหล่านี้ ทั้งการต่อต้านในระดับท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ของกองทัพ อิทธิพลจากภายนอกประเทศ อย่างเรื่องการช่วยเหลือหรือผลประโยชน์ด้านพลังงาน และสงครามข้อมูลข่าวสาร ทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อทิศทางของเมียนมาในระยะยาวต่อไปอย่างไงบ้าง การที่วิกฤตหลายด้านทั้งด้านการทหาร มนุษยธรรม เศรษฐกิจ และข้อมูลข่าวสาร มันซ้ำทวีความรุนแรงขึ้นพร้อม ๆ กันแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางและน่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ